ปัจจุบันสินค้าและบริการต่างมีการแข่งขันเพื่อการทำประชาสัมพันธ์และการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับการทำการตลาดออนไลน์นั่นก็คือ w o r d p r e s s นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะสมิตราหล่องพงนะคะค่ะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์นะคะด้วย WordPress ซึ่งการทําการตลาดออนไลน์ด้วย w r d p r e s s เนี่ยก็จะทําให้ผู้ประกอบการชุมชนหรือว่าสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเปลืองเงินเสียตังค์ด้ค่ะไม่ต้องไปง้อโปรแกรมเมอร์หรือว่าไม่ต้องไปง้อเว็บดีไซน์ให้มาออกแบบดีไซน์เว็บไซต์ให้เราซึ่งตัว WordPress นี้นะคะเราสามารถที่จะสร้างแล้วก็ลงมือทําแก้ไขได้ด้วยตัวเองค่ะแล้ว WordPress คืออะไรนะคะ WordPress นะคะก็เป็นโปรแกรมสเร็จรูปนะคะในรูปแบบของ cms นะคะหรือว่า จะเป็นการสร้างบล็อกนะคะหรือว่าเว็บไซต์นะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ย WordPress เนี่ยมีมาเพื่อที่จะสร้างบล็อกในการ PR เรื่องราวหรือว่าเป็นเ,เรียกไม่ว่าเป็นไดอารี่ส่วนตัวนะคะแต่ว่าต้องการที่จะให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามาอ่านได้ต่อมาเนี่ย WordPress ก็ได้มีการพัฒนาขึ้น เมื่อพัฒนาขึ้นแล้วเนี่ยก็มีการพัฒนาทั้งปลั๊กอินทั้งทีมนะคะซึ่งในส่วนนี้ก็จะทําให้ WordPress เนี่ยมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในปัจจุบันรวมถึงบทบาทในเรื่องของการทำร้านค้าออนไลน์การทำมาร์เก็ตติ้งต่างๆการทำอ e ีคอมเมิร์ซนะคะแล้วก็การเป็นกระดานข่าวนะคะเพื่อที่จะใช้ในการสื่อสารกับลูกค้าได้อีกด้วยค่ะค่ะหลายคนนะคะก็จะสงสัยว่าบล็อกค,คืออะไร บล็อกนะคะซึ่งมีมานานแล้วนะคะตั้งแต่สมัย10ปี20ปีนะคะหลายคนก็จะคุ้นชินกับคำว่าบล็อกนะคะซึ่งบล็อกก็คือเว็บไซต์แบบหนึ่งนั่นเองนะคะซึ่งเอาไว้ไปบันทึกส่วนตัวทำดงไดอารี่ส่วนตัวนะคะในการเขียนเรื่องราวในแต่ละวันที่เราพบเจอรวมไปถึงการรีวิวสินค้าการกระจายสินค้าต่างๆนะคะซึ่งจุดเริ่มต้นในการเป็นเว็บไไซน์หรือว่าในการขายของเนี่ยหลายคนก็เริ่มมาจากการเขียนบล็อกนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้กล่าวไปตอนต้นนะคะว่า CMS กับบท e s s เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันยังไงหลายคนก็จะสงสัยว่า CMS คืออะไร CMS นะคะก็คือ Content Management System นะคะซึ่งเป็นระบบในการจัดการเนื้อหาการจัดการบทความนะคะทำให้คนที่ไม่มีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมหรือว่าไม่มีความรู้ในการออกแบบเว็บไซต์การเขียนโปรแกรมการเขียนโคตต้ดต่างๆสามารถที่จะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองได้ ค่ะและ C N S เนี่ยแหละค่ะก็คือผู้อยู่เบื้องหลังของโลกออนไลน์รวมไปถึงผู้อยู่เบื้องหลังของ Word p r e s s ด้วยค่ะ และในโปรแกรม CMS นะคะก็มีหลากหลายและก็มากมายเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็น d ู p พ o มาร์เจนโต้จุล่รวมไปถึง WordPress ด้วยค่ะและแต่และโปรแกรมนะคะก็จะมีทั้งจุดแข็งและก็จุดอ่อนที่แตกต่างกันไปนะคะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการที่จะใช้แบบไหนนะคะว่าจะเอา CMS ตัวไหนไปใช้กับเนื้อหาหรือว่าไปใช้กับคอนเทนต์ตัวไหนแต่และตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ e-Commerce แล้วก็ในการนำเสนอเนื้อหาแต่ในวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกกันที่เว d p r e s s ค่ะ